เอาตรงๆก็มันเกินความคาดหมายนะคะพี่ทีนว่าโอ้แบบน้องมาเยอะมาก แบบตอนแรกคิดว่ามาร่วมงานให้แบบให้เขาเรียกอะไรให้พิธีการเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คิดว่าเออน้องให้ความสำคัญกับกองเราเราก็ดีใจค่ะ ก็อย่างที่บอกตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าอุ้ยบางคนคือไม่เคยลงเวทีไหนเลยก็มีอะไรเงี้ยเป็นนางงามหน้าใหม่ก็มีค่ะ แต่ก็แบบวันนี้คือ performance ในการเดินหรืออะไรทุกอย่างอะทำให้ทางกองรู้สึกว่าเออขอบคุณที่น้องเตรียมตัวมา ขอบคุณที่พร้อมที่จะมาหา ขอบคุณที่แบบมาทำให้งานแถลงข่าววันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ อันดับแรกคืออย่างน้อยๆคือต้องไม่อ่อม ถ้าภาษาแบบนางงามเลยคือห้ามอ่อมโดยเด็ดขาดนะคะ ตั้งแต่วันนี้คือการแถลงข่าวนี้ก็คือเหมือนเป็น game on ละเล็ก ๆนะคะ แล้วก็แต่เราก็ยังเปิดรับผู้สมัครท่านอื่นอยู่ แต่ในขณะนี้นางงามที่มาร่วมงานในวันนี้ถือว่าเราอะคือพร้อมเปิดตัวละ แล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็คืออยากไม่ให้อ่อมอะค่ะ มันก็คือจะทำให้ตัวเราและทางกองเนี่ย เขาเรียกอะไรทำให้คนมองเห็นมากขึ้นค่ะถ้าเกิดในหลังจากนี้คือเราก็จะบุกในการโปรโมทกองการประกวดหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆ แล้วค่ะ คือเพื่อที่จะทำให้กองของเราเนี่ยค่ะ ที่อะไรเข้าไปอยู่ใน อะไรสายตาของคนที่ติดตามเวทีนางงามอะค่ะ
ค่ะ เมย์สรวณีป่าบวงศานะคะ เป็นคนจันทบุรีอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะลองเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาประกวดค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยเลย
เฟนิชารีชิงดวงนะคะ เรียกง่ายๆว่าเฟเฟเป็นคนจันทร์โดยกำเนิดเลยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาส ครั้งนี้เพราะว่าตอนนี้อายุก็ 32 แล้วค่ะ แต่ว่าที่ลงประกวดช้าเนี่ยเป็นเวทีแรกเพราะว่าเฟรู้สึกว่า เฟได้ใช้ชีวิตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากการชอบไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศไทยต่างๆอะค่ะ แล้วเฟก็รู้สึกว่าเฟมีประสบการณ์ที่เพียงพอ แล้วก็อยากจะนำประสบการณ์เนี้ยค่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับจังหวัดจันทบุรีของเราค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็พยายาม นึกในหัวว่าสติ <laughs> อย่างเดียวเลยค่ะ สติเท่านั้นที่ช่วยเราได้
ค่ะ นิ้งสอนวณีแก้วสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยซี่สุขจิตปลูกสกุลทรัพย์ค่ะ หลักๆเลยนะคะก็คืออยากจะร่วมงานกับ ทีมแม่ๆเนาะเพราะว่าหนูก็เคยได้เห็นผลงานของทีมนี้แล้วก็คือมีความ professional มาก ยังไงก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่า ขึ้นไปแล้วจะ ไม่สวยรับรองว่า สวยแน่นอนค่ะก็คืออยากร่วมงานด้วย ก็จริงๆแล้วคือทีมแม่ๆก็คือทำงานกันแบบว่ามืออาชีพกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วใช่
สวัสดีค่ะ นุ่นภัทรวรรณเพิงสูงเนินค่ะ พอดีมีพี่ๆชวนมาลงแล้วก็หนูก็ชอบด้วยก็เลยลงค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็จะเป็นเรื่องการเดินแล้วก็ปรับเรื่องการพูดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ อัญชลีจิตปราณีค่ะ ก็รู้สึกอยากเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองทำอะไรใหม่ๆดูค่ะ เพราะว่าจากแต่เดิมแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราลองมาทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ลองเปิดประสบการณ์ แล้วก็หนูเป็น leader ของทีมเต้นด้วยค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังฝึกซ้อมอยู่ แล้วหนูมีแข่งที่กรุงเทพวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมบยอนของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็หนูส่วนตัวแล้วก็เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็ทำงานก็รู้สึกว่าภูมิใจในวิชาชีพพยาบาลมากค่ะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ แล้วก็ในส่วนของความชอบอย่างอื่นก็มีชอบของการเต้น แล้วก็การถ่ายงานหรือว่าการเดินแบบค่ะ ก็หนูก็แบบพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนายนะคะ สุธาสินีวงศ์พยัคฆ์ค่ะ จริงๆ เวทีนี้เป็นเวทีแรกค่ะ ไม่เคยประกวดเวทีไหนเลยค่ะ แต่ว่าที่เลือกเวทีนี้ก็เพราะว่าเคยทำงานร่วมกับแม่ๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าทำงานอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ ก็เลยมาหาประสบการณ์กับแม่ๆค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับการ on stage เราครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็สั่นด้วย <laughs> ก็พยายามคุมสติให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลูกพีชอาชิระยาหนองใหญ่ค่ะ เอาเป็นว่าพวกแม่แม่พี่ๆให้โอกาสดีกว่า ให้โอกาสมาก็รีบคว้าเอาไว้ แล้วเพราะว่าเคยร่วมงานกับแม่แม่แล้วก็พี่ๆแล้ว รู้สึกว่าเขาเต็มที่กับทุกอย่างจริง ๆ เขาเต็มที่เขาพร้อมที่จะผลักดันเด็ก ๆ ดีกว่า เคยผ่านเวทีมาแล้ว2เวทีค่ะ แต่ยังไม่ใช่เวใหญ่ขนาดนี้ เปิดใจก็เพราะแม่ๆอย่างเดียวเลย แตกต่างค่ะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวเยอะมาก ทั้งการเดินตอบคำถามแล้วก็ performance ต่างๆ เยอะมากค่ะ จริงๆ คือทุ่มเทเวลา
เราพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเราก็เตรียมตัวมา ระยะแล้ว
เตรียมตัวมาพร้อมเลยดีกว่าค่ะ พร้อม
อันนี้ไม่ขิง
ไม่ขิงไม่ขิงค่ะ พร้อม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนวัสรันโนวาปาเกอร์ชัยยงนะคะ อายุ 18 ปีค่ะ แล้วก็เป็นเวทีใหญ่เวทีแรกค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่ ๆ ที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้นะคะ ได้ เดินตามความฝันแล้วก็เคยทำงานร่วมกับแม่ ๆ ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าแม่ ๆ มีความเป็นมืออาชีพค่ะ สามารถสร้างเพชรไปสู่ความสำเร็จในเวทีใหญ่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แตกต่างมากค่ะ เพราะว่าเวทีใหญ่แล้วความกดดันหรือว่าอะไรหลายอย่าง มันมากกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอย่าค่ะ นัชชา สงวนจันทร์ค่ะ ค่ะโดยพื้นฐานเอย่าเป็นคนจังหวัดจันทบุรีค่ะแล้วก็อยู่อำเภอเขาคิชฌกูฏด้วยเอย่าก็อยากจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนอำเภอเขาคิชฌกูฏแล้วก็อำเภออื่นๆในจันทร์ค่ะให้เป็นที่รู้จักของในประเทศด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างก็เคยทำงานกับพวกแม่ๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่อยู่เหมือนครอบครัวมากๆเลยค่ะรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะทุกครั้งที่เอย่ากลับมาจันทบุรีที่ไปเรียนต่างจังหวัดอะค่ะรู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งเอย่ากลับมาในอ้อมกอดของบ้านตลอดเลยค่ะ
อยากฝากกองประกวด Miss Universe Chanthaburi 2025 ด้วยนะคะ รบกวนฝากติดตามนะคะว่าทางกองจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวัน final นะคะ แล้วก็วัน final ของเราจะมีวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นบอกว่าวัน final จะมีพี่อิงฟ้ามา
ใช่ค่ะ มีพี่ฟ้ามาร่วมงานค่ะ มีในวัน final นะคะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร